โอท็อป
ช่วยชาติ
<laughs> โอท็อป
ช่วยประชาชน
และต้องเป็นประชาชนที่
มีฝีมือ
มีฝีมือนี่ โอท็อปทุกจังหวัดดีหมดแต่ดีที่สุดคือ
โอท็อปราชบุรี
<laughs> ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ก็นี่เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะครับของการผลิต โอท็อปสร้างสรรค์แล้วก็มาจำหน่ายในงานนี้ เป็นไงบ้างครับวันนี้ <laughs>
ก็ โอเคค่ะ ยอดดีอยู่พอสมควรค่ะ
เลยฮะ
ค่ะ
คนให้ความสนใจ
ใช่ค่ะ เพราะว่าของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะไม่ซ้ำใครด้วยค่ะ แล้วก็เป็น ในโซนเนี้ยโซนของขวัญของฝากเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเอง แล้วก็รวมกับผลิตภัณฑ์โอท็อปของราชบุรีที่เป็นของดีของดังมารวมตัวจัดกระเช้าของขวัญที่นี่อะค่ะ
อ๋อ ครับวันนี้เรามีสองร้านเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ทั้งของตัวเองแล้วก็ของกลุ่มของเรา
ใช่ค่ะ
นะ แล้ว เคยเข้าร่วมกี่ครั้งและมาแสดงที่เมืองทองเนี่ยนะฮะ
เราร่วมเกือบทุกครั้งค่ะ เพราะเราเป็นโอท็อปรุ่นแรกค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่ปี 46อะค่ะ
อ๋อนะ
ใช่
ก็ดีที่มันมีตลาดเปิดให้เรา
ครับสวัสดีครับผมปฏิพัฒน์พวงแก้วผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมการพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรีครับก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บูธของของขวัญของฝากในงาน OTOP City นะครับซึ่งบูธแห่งนี้เป็นของจังหวัดราชบุรีวันนี้เราจัดเป็นของฝากของขวัญนะครับซึ่งรวมเอาผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรีนะครับทั้งประเภทของกินในระดับ 5 ดาวนะครับเป็นโอท็อปชวนชิมนะเช่นไชโป๊ กุนเชียงนะครับ ซึ่งเราก็รวมอีกผลิตภัณฑ์อีกมากมายนะครับซึ่งเป็นของเครือข่ายจังหวัดราชบุรีนะครับมาบริการให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เข้ามาชมงานใน OTOP City ตลอดจนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะมาซื้อมาเลือกของขวัญนะครับที่เป็นของฝากของถูกใจในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับอีกนิดหนึ่งถ้าเกิดว่า เขามาไม่ทันงานนี้จบไปแล้วนะถ้าเขาไปราชบุรีเขาควรจะไปตามหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ครับในจังหวัดราชบุรีนะครับ ท่านก็สามารถที่จะมาติดต่อที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดราชบุรีนะครับในส่วนที่เป็นของฝันของฝากนะครับซึ่งเครือข่ายโอท็อปจังหวัดราชบุรีเราได้จัดเป็นกระเช้าของฝันนะแล้วก็จัดเป็น packing ของฝากนะครับเอาไว้บริการทุกท่านในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับนอกจากนี้ก็ท่านก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมตามกลุ่มเจ้าของผู้ประกอบการซึ่งอยู่ในแต่ละถิ่นที่สามารถที่จะ search หาดูได้นะครับในเครือข่ายโอท็อปจังหวัดราชบุรีนะครับ
ค่ะในงานนี้นะคะก็จะสิ้นสุดในวันที่ 22 นี้นะคะ แต่ว่าถ้าเลยช่วงนี้ไปแล้วเนี่ยทุกท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมซื้อผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์โอท็อปได้ที่ดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่นะคะ สามารถ search เข้าไปหาเส้นทางไปได้เลยค่ะ จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ จักสานเถาวัลย์แดงที่เป็นสินค้าส่งออก แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเครือข่ายของเราค่ะ ที่นั่นจะมีครบเลยค่ะ กระเป๋าเก๋ๆนะคะ ที่ไม่ซ้ำใครสามารถไปดูได้ที่ดินเผาเถาวัลย์คาเฟ่ค่ะ
อืม อันนี้หมา
ใช่ค่ะ เป็นกระเป๋าหมาค่ะ
อ๋อไม่ใช่หมูเด้ง
เป็นน้องหมาเป็นน้องหมา
น้องหมาไหม
หมูเด้งของเราก็มีนะคะ เป็นโคมไฟหมูเด้ง ไม่ต้องไปดูถึงชลบุรีเบียดกันเยอะเยอะคนเยอะค่ะ
<laughs> เออเออ
ไปดูที่ราชบุรีก็ได้ค่ะมีน้องหมูเด้งเหมือนกัน
<laughs> น้ำท่วมแม่สายเล่นสะอ่วมเลยแต่ว่ามันไม่ได้ท่วมหมดทั้งเชียงรายนะ มันโอท็อปดีๆของเรายังมีอยู่แล้วก็ ใช่ไหม
เจ้า
สินค้าโอท็อปของจังหวัดเชียงรายนะเจ้าบ่แพ้กว่าจังหวัดอื่นนะเจ้า
อืมอืม
ยังมีสินค้าที่
อืม
โดดเด่นแล้วก็มีสินค้าดีสินค้าดังของจังหวัดเชียงรายเยอะแยะมากมายเลยนะเจ้า
อืม
อย่างเช่นน้ำผึ้งนะเจ้าน้ำผึ้งของจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็จะมีอยู่4ชนิดเนาะทั้งหมดนี่นะเจ้าเป็นแพ็กเกจแล้วก็ได้5ดาวตัวนะเจ้า
อืม
แล้วเราก็เอามาจัดเป็น gift set นะเจ้า ด้านทางนู้นนะเจ้ายังมีชาเนาะชา แล้วก็มีผลไม้อบแห้งนะเจ้าที่ได้5ดาว
อืม
ทุกอย่างนะเจ้าผลิตภัณฑ์ที่มาอยู่ในโซนของจังหวัดเชียงรายนี้นะเจ้า
อืม
ได้5ดาวทุกตัวเลยนะเจ้า
อืม บอกแป้ไผ่
บ่แพ้ไผ่เลยนะเจ้าเจียงไฮ้สู้ตายเจ้า
<laughs> มาเมืองปทุมชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้มีน้ำใสๆดอกบัวไงพี่น้องของเราถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ <chuckles>
ปทุมธานีคือเมืองดอกบัวนะ
ใช่ค่ะ
แล้วไม่ใช่แค่ดอกบัวนะครับโอท็อปของเราหลากหลายจริงๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
มาออกงานนี่บ่อย
ก็ปีละสองรอบค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
การตอบรับ ของคนที่มาเที่ยวงานเป็นไงครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะเพราะว่ามีแต่คนอยากช่วยเหลือ
เนาะ
กลุ่มอาชีพอะค่ะให้มีกำลังมีงานทำกันแล้วก็ของเราก็เป็นของดีของจังหวัดปทุมด้วยอะค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
เป็นกลุ่มคนที่ใหญ่ไหมของเรา
มีประมาณ20กว่าคนค่ะ
นะก็ช่วยกันผลิตสิ่งนี้นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็น
ของเรามีสินค้าหลายตัวค่ะ
อ๋อเป็นต้นว่าอะไรบ้าง
ที่กลุ่มนี้จะมีเป็นหมูทุบหมูฝอยหมูสวรรค์เห็ดนางฟ้าลุยสวน
อืม
ค่ะ
นะ เป็นทั้งของขวัญของฝาก
ใช่ค่ะ
อ่า
เห็ดก็เป็นเห็ดที่ชาวบ้านปลูกค่ะ
นั่นเห็ดอะไรฮะ
เป็นเห็ดนางฟ้าค่ะ
โอ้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 เนาะ
ใช่ ค่ะ
ปทุมธานีมีดอกบัวมีนางฟ้าด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขามาไม่ทันงานโอท็อปมันจบไปแล้วเนี่ย บอกเบอร์โทรไว้เขาตามหาซื้อยังไง
สั่งซื้อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0876770471 ค่ะ
นะหรือมีเว็บไซต์อะไรไหม
ใช่ เว็บไซต์ก็จะมีเพจเป็นหมูทุบปทุมธานีค่ะ
แน่นะ
ใช่ค่ะ
ของแท้
ค่ะ
<laughs> ไม่เอาหมูเด้งมาทุบ
ไม่กล้าทุบมันค่ะ
โอเค โอท็อปทั่วไทยมามาไปไปมาอยู่ที่เมืองทอง พี่น้องมามองที่เมืองทองธานี ทุกสิ่งสวยงาม ทุกสิ่งดูดี มาเลยเมืองทองธานี มาซื้อโอท็อปเอาไปใช้การนะดา ดาดา ดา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 
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง